นะคะค่ะเพิ่นจับจูดนะคะมื้อนี้ก็แฮงเว้าบ่เก่งคือท่านรองน้อมนี่ล่ะค่ะเมื่อวานว่าเป็นพิทยากรก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่ค่ะอ่าสำหรับอ่าที่ท่านรองสมพรเพิ่นเว้าเนาะเรื่องงบประมาณเนาะค่ะเนาะทางอ่าท่านปลัดนะคะเพิ่นก็ได้เพิ่มงบประมาณให้งบประมาณตัวนี้เฮาเฮาใช้จากกองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะก็คืออ่าทางกองการศึกษาเพิ่นของบมานะคะเพิ่นอ่าปีหน้าเพิ่นเพิ่มให้อยู่ค่ะปีหกเจ็ดนะคะ
ปรบมือเอาปรบมือเอา
ค่ะ ปรบมือเลยค่ะก็อาจจะจะได้เริ่มเริ่มไวกว่าปีปีนี้นะคะก็อาจจะได้เริ่มไวช่วงน่าจะมกราถ้าถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะก็น่าจะได้อยู่ค่ะค่ะอ่าก็ขอบอกแค่นี้ละค่ะค่ะเพิ่นบ่ให้เตรียมตัวมาเลยนะคะ
ดีใจหลายนะคะที่ได้มาร่วมนะคะความตั้งใจครั้งแรกนะคะบอกกับพี่จำรัดบอกว่าพี่หนูไม่เป็นครูนะบอกคุณพลอยด้วยนะว่าผอ.กองการศึกษาบอกว่าแม่คือแม่คือไม่อยากเป็นครูไม่อยากเป็นนักเรียน <laughs> เป็นครูสามสิบแปดปีนะคะแม่รู้สึกว่าเบื่อนะอยากเป็นนักเรียนบ้างนะคะ คุณครูจำรัดบอกว่าบ่ได้ <laughs> โอ้ยน่าอยากเป็นนักเรียนอยากเห็นอยากใส่ชุดนักเรียนนะคะแม่ เนาะเออดีใจที่ท่านรองนะคะบอกว่า จะมีโครงการที่ให้หมอลำมาแสดงเนาะปีต่อไปเราคงจะได้ใส่ชุดนักเรียนนะคะครูออนอยากเป็นนักเรียนอ่ะอยากใส่ชุดนักเรียน <laughs> นะคะเออเนาะเออสามสิบกว่าปีค่ะแม่ที่เป็นครูมา เนาะเอออยากใส่ชุดนักเรียนคงจะน่ารักเนาะแม่เนาะจุกผมเนาะใส่ผมจุกโอ้ยอยากใส่ด้วย นะคะปีหน้านี่ให้ให้ให้เป็นนักเรียนนะผอนะคะนะ <laughs> ดีดีใจมากนะคะที่ได้มามาร่วมงานนะคะได้มานะคะเจอกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ เออโดยส่วนลึกก็เราเราพอเราเกษียณแล้วนะคะอืมเราก็มีเวลาที่จะนะคะอยู่กับตัวเอง ให้มากขึ้นก็เลยเอ๊ะทำยังไงเราจะทำประโยชน์เพื่อสังคมได้บ้าง นะคะก็เลยคิดมาถึงจุดนี้ นะคะว่าเออพอได้รับหนังสือเชิญก็เออตอบรับด้วยความเต็มใจค่ะอยากมานะคะเจอกับพ่ออย่างน้อยเราก็จะได้มี นะคะญาติธรรม <laughs> มีนักเรียนที่เรารู้จักเพิ่มขึ้นเนาะปกติก็ไม่ค่อยจะไปไหนนะคะแม่ก็ไปอยู่แต่บ้านไปโรงเรียนไปวัดสามแห่งที่หนูไป นะคะก็เลยไม่ค่อยจะรู้จักคนเท่าไหร่ ตัวเองไม่ไม่เป็นคนไม่ชอบเล่นชอบกินก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน นะคะ เออส่วนส่วนมากก็จะอยู่แต่บ้านนะแม่นะคะแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วก็เข้าเมืองนะคะก็ประมาณแหละชีวิตหนูก็จะวนเวียนอยู่กับนี้นะคะพอเรามามาถึงจุดนี้ก็รู้สึกนะคะพอมาเห็นพ่อแม่พี่น้องมีความสุขก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะคะเออเห็นคนเฒ่าคนแก่นะคะไม่เรามาแม่ดีมากเลยนะคะถ้าเราอยู่กับบ้านเราก็เหงาใช่ไหมคะคุณยายเหงานะคะพอเรามาเจอเพื่อนเจอฝูงได้มาพูดได้มาคุยมันเป็นการนะคะรับสมองของเราด้วยแม่นะคะเราต้องใช้นะคะนะสมองถ้าเราไม่ใช้มันจะเป็นโรคความจำเสื่อมใช่ไหมคะอัลไซเมอร์ถามหาหนูก็เป็นแหละคะเริ่มเป็นนะคะ <laughs> ลืมนั่นลืมนี่บางทีไปไปตั้งสติซะก่อนขนาดเราเป็นคนฝึกสติอยู่ประจำฝึกเอ๊ะไปยืนอยู่ตรงครัวเอ๊ะเราจะเอาอะไรเนาะจะเปิดตู้เย็นต้องตั้งสติซะก่อน <laughs> เอ๊ะจะเอาอะไรบ้างเนาะเราจะทำต้องคิดซะก่อนนะแม่เดี๋ยวนี้มันนะคะเพราะว่าความคิดสมองเรานี่จะเริ่มช้าลงนะคะสมัยก่อนนี่ที่เป็นนักเรียนนะคะความไม่ได้เก่งหรอกค่ะแม่แต่ว่าความจำก็ถือว่าใช้ได้จะจำได้ว่าหนังสือที่เราอ่านตรงนี้แหละมันอยู่หน้าไหนเราจะจำได้มันถึงถึงหน้านะคะแม่ว่าเราอ่านหนังสือหน้าไหนมันจะจำได้แต่เดี๋ยวนี้นะคะแม้แต่บทสวดมนต์ถ้าไม่เปิดหนังสือก็ลืมค่ะ <laughs> ไม่ได้แก่นะคะยี่สิบหกปี <laughs> ยี่สิบหกปีนะคะนี่แหละค่ะพอสังขารของเรานะคะอะไรมันก็นะคะไม่อยู่เนาะนะหนูว่าทำไมมันปวดขาละแม่ทำไมเราปวดขาเด้อเด้อไปปวดขาหนูก็เลยบอกว่าเพราะเรามีขาถึงปวดนะคะเดินไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ปวดค่ะเริ่มจะปวดขาแต่ว่าวันนั้นเป็นไงคะที่ไปวัดโนนกุหลมเป็นไงแม่ปวดไหมไม่ปวดเลยเนาะคะแต่ว่าหนูก็ปวดอยู่ <laughs> แต่ว่าเวลาเราไปเดินจงกรมปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ปวดเรามีความสุขค่ะแม่เนาะสุขจากภายในนะคะสุขไหนมีมีเงินแม่นะคะหนูเคยนะเออมีเงินล้านก็ไม่มีความสุขมีแค่นั้นแหละมีจะสุขได้อยู่สามวันหรือสามเดือนเท่านั้นเองเนี่ยนะคะก็ธรรมดาเนี่ยเห็นมีนะคะเมื่อก่อนอยากมีเงินล้านไปยังไงพอจับแล้วก็ธรรมดาเลยแม่นะคะเออเพราะว่าเขาเอาไปหมดแล้ว <laughs> นะคะเอออยู่กับเราได้ไม่นานนะคะสิ่งเหล่านี้มันไม่จีรังเราก็เลยเราก็ไม่ยึดติดมายึดติดสิ่งเหล่านี้ขอให้นะคะอยู่ดีมีแรงเนาะนะอยู่นะคะอยู่ไปเขาบอกว่าอยู่ไปหลวงพ่อมานพใครได้ฟังหลวงพ่อมานพบ้างคะหลวงพ่อมานพนะคะที่อยู่อำนาจเจริญท่านจะพูดอยู่ไปซ้ำตายเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นนะคะเนาะเอออยู่ไปซ้ำตายอยู่แต่ละวันตื่นขึ้นมาแต่ละวันนี่ลุกขึ้นมามาจับขาตัวเองเอออยู่ยังอยู่ ยังอยู่เนาะยังไม่ตาย นะคะแล้วเดี๋ยวนี้อายุของคนเราสั้นมากคุณแม่ นะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าเครียดนะคะอย่าเครียดนะคะนี่มีหัวหน้านะคะท่านผอ.เขตนะคะตอนนี้ยังไม่เกษียณนะคะแม่ นะเพิ่งเสียไปเมื่อนะคะต้น กลางเดือน นะคะท่านจะเป็นคนที่จริงจังมากทำงานจริงจังเจ้าระเบียบแล้วก็เครียด เร่งเอาจริงเอาจัง นะยังไม่ทันเกษียณห้าสิบเก้าปีเสียดายมากนะคะเป็นด็อกเตอร์ นะคะขออนุญาตกล่าวถึงนะคะท่าน เสีย เป็นมะเร็งค่ะ เป็นมะเร็งถ้าถ้าเราเครียดมากๆนี่นะคะ สารอะไรต่างๆในร่างกายของเรานี่มันจะทำให้เราเป็นมะเร็งได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะคะเราอย่าเครียดนะคะแม่ อย่าเครียดปล่อยวาง อายุเราป่านนี้นะคะก็เหมือนคุณพ่อขจรบอกว่ามันจะรวยมันไม่รวยหรอก นะคะถ้าจะรวยมันรวยนานแล้ว นะคะแต่ว่าหนูเนี่ยรวยนะพ่อเดี๋ยวนี้หนูว่าหนูรวยรวยอะไรคะคุณพ่อเพราะเราพอรวยบุญใช่คุณแม่รวยศีลรวยทานนะคะทำทุก โอกาสที่เรามีนะคะตื่นขึ้นมาถ้าวันไหนเราไม่ได้ใส่บาตรหนูจะรู้สึกว่าเหมือนกับ ไม่ได้กินข้าวกินข้าวไม่แซ่บเนาะวันนั้นนะคะไม่ได้ใส่บาตรฝนตกก็ยังกางร่มไปแม่ นะคะพอเจ็ดจิตเราจดจ่ออยู่กับบุญกับกุศล นะมีโอกาสหนูจะทำตลอด นะคะมีโอกาสทำตลอดวันละเล็กน้อยเขาบอกว่าไม่มีเงิน ไปทำบุญอยู่ที่วัดเราไม่ต้องทำที่วัดก็ได้ค่ะทำกับเด็กๆนะคะเห็นเศษขยะนะกลางทาง นะคะเห็นคนแก่ กำลังจะเดินข้ามถนน นะคะหรือว่าคนแก่นั่งเหงาเราไปพูดด้วยเราก็ถือว่าเป็นบุญนะคะหรือว่าการให้กำลังใจกันเนาะ บางทีลูกชายหนูจะแซวบอกว่าแม่เป็นศิลานีเหรอนะคะเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ก็มาพูดด้วยก็บอกว่าแม่ก็พูดเป็นงั้นนะลูกพูดให้กำลังใจคนนะคะมันก็ได้บุญได้กุศล นะคะเราไม่ต้องเอาเงินไปให้เขาก็ได้ นะคะแม่นะพ่อ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในที่สุดคือ นะคะ ที่เราได้มาในจุดนี้นะคะก็ดีใจนะคะที่ ได้ นะคะมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะได้ความรักนะความอบอุ่นนะความเป็นพี่เป็นน้อง เนาะเออ อยู่ไปเมื่อก่อนไม่ค่อยจะรู้จักนะแม่บ้านบุตรอะไรพวกนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ไปเนาะนะคะเป็นการเป็นงานก็ไม่ค่อยได้ไป นะคะ <laughs> ไม่ได้ไปโน่นไปนี่นะคะก็เลยไม่ค่อยรู้จักพอมาจุดนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทางอบต.นะคะที่เห็นความสำคัญนะของครูแก่ๆคนนี้นะคะ ที่ได้มามาร่วมงานนะคะโอกาสต่อไปนะคะก็คงจะได้มีโอกาสมารับใช้คุณพ่อคุณแม่นะคะนะแล้วก็มีงานมีการอะไรก็อย่าลืมนะคะคุณครูออนด้วยนะคะเออยินดีรับใช้นะคะเออทำอะไรก็ไม่เป็นหรอกหนูนะนะคะ <laughs> แต่ว่าทำสิ่งเล็กๆน้อยๆทำความดี นะคะมีอะไรจะให้ลูกรับใช้นะคะก็ขอให้บอกนะคะยินดีในในสิ่งที่ผ่านมานะคะ สิ่งไหน นะคะที่ครูออนได้นะคะประมาทพลาดพลั้งกับคุณพ่อคุณแม่นะคะด้วยกาย นะคะวาจา และใจก็ดีนะคะขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วยนะคะ เราทำไปบางทีบางทีเราพูดไปเอ๊ะเราพูดไปเราพูดผิดพูดถูก <laughs> หรือเปล่านะอาจจะทำความไม่พอใจ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ก็ขออภัยมาณที่ด้วยนะคะในที่สุดก็ขอให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะมี นะความสุขความเจริญนะคะทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะคะถ้ามีบุญคงจะได้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ